อันนี้จะเป็นหาด EOD นะคะ เลยจาก หาด กินนารีเมื่อสักครู่นี้ ที่เราไปมาประมาณสัก
3 กิโล
3 กิโล
8 นาที
ใช้เวลาเดินทาง 8 นาที จากจุดนั้นมาถึงจุดนี้นะคะ เรามาสำรวจก่อนว่า เราจะกางได้ไหมตรงนี้จะมีที่ให้เรากางไหม หาดก็สวย หาดกว้างมากเลยยาวมากเลย ลานกางเต็นท์จะเป็นแนวต้นสนนะคะ ร่มรื่นดีค่ะ ร่มกว่าตรงเมื่อกี้ที่เราไปก็คือหาดกินนารีนะคะ แล้วก็ยาวกว้างมาก นี่นักท่องเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวเราลง วนๆดูก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาเดินดู ริมหาดนะคะ หาด EOD ลมเย็นเหมือนกันค่ะ เหมือนกับตรงนู้นเลยค่ะ ตรงกินนารีนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีร่ม ไม้ที่เป็น ต้นสน อยู่บ้างค่ะ มีวงจรปิดด้วย สวยนะ ฟ้าใสมากเลยอ่ะ ดูสิ โอ้ยดูสิ ห้องน้ำ
นะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ลานกางเต็นท์นะคะ ที่เป็นริมหาด ก็แยกชายหญิงนะคะ เยอะค่ะ ห้องน้ำเยอะ ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำชายหญิง และที่ล้างภาชนะ ดีค่ะ มีที่ทิ้งขยะด้วยเนาะ ที่ทิ้งขยะนะคะ อันนี้เราก็กำลังจะวิ่งออกไปนะคะ
หมึกสดๆครึ่งโลนะ
โอ้
กุ้งสดๆ มาอุดหนุนยายกัน รถพุ่มพวง
นั่นกระเทียม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บางเดี๋ยวซื้อ
ใช่ อาหาร
กุ้งแห้ง
อันนี้กุ้งเนื้อค่ะ
จ้ะ100
เอากุ้งเนื้อ100
เอาน้ำไปเลยไหม
เอาไปเลยก็ได้ อาหารน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ
100ค่ะ100
โอเค
กุ้งแห้ง มีเครื่องบินเล็กด้วย จอดเรียงราย ริมหาด ตกลงว่าเราจะกางเต็นท์กันที่นี่นะ
อืม
หาด EOD ค่ะ
เอ้ยเต้นจะปิว
เต็นท์จะปลิว ลมดีค่ะ
เต้นปิวนี่ กลับบ้านเลยนะ
<laughs> จบเลยนะ
เพราะเต้นมาอันเดียว
<laughs> ลงทะเล ปลิวลงทะเลเลย
ดึงถอยหลังมา
ก่อนนั้นก่อน ตกสมอสักทีก่อน เห็นดวงอาทิตย์กำลังตก คือสวย
โอ้โห สวยงามมาก
โอ้
ที่ หาดปู ED
หาด EOD
ฮะ
เอาใหม่
EOD ไง
แมน
เออ
แก้ไขข้อมูลเลย
ธาราภิรมย์ ชื่ออย่างเป็นทางการ ใช่ไหม หาดธาราภิรมย์
นภา
ไม่รู้ เอาให้ถูก
<laughs> นภาธาราภิรมย์ หรือว่าหาด EOD อยู่ที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ขณะนี้เป็นเวลา 5:30 ได้ไหม 5:30 ได้ไหม ดวงอาทิตย์จะตกแล้ว
17:58 น.
โอ้ 6 โมง ดวงอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว นี่เย็นๆก็จะมี นักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันแดดค่อนข้างร้อน เดี๋ยวดวงอาทิตย์ตก เรามาดูดวงอาทิตย์ตกกันนะคะ ยามเย็น ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว ดวงอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า ทางบางมั่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันใกล้ ดวงตะวันแยงตา สดชื่นมาก
คั่วถั่ว ตำส้มตำไทย อากาศดีมาก เสียงคลื่นซัดสาด ที่หาด EOD ทางนู้นทำอะไรกินทางนู้น ทางนู้นทำอะไรกิน
ฮะ
ทางนู้นทำอะไรกิน
ตรงนี้จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน เพราะว่าวันนี้มีเมนูที่
ทางนี้ก็คั่วถั่ว ตรงนี้ทำอะไร
ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดในทะเลใช่ไหม
แมน
เอาโคกขึ้นมาตำข้างบน
เห็นป่ะมองไม่เห็นดิ
กระเทียม
กระเทียมกับรากผักชี ใส่ไปก่อน
แล้วก็ตำ
ตำ แล้วเดี๋ยวก็ใส่พริกลงไป บีบมะนาว
หวังว่าคงกินได้นะ
ใส่ผงนัวเยอะๆก็กินได้ กินไม่ได้ก็ต้องกิน
โอเค
โอเคนะ
โอเค หน้าตาของน้ำจิ้มซีฟู้ด
อร่อยก่อน
อร่อยไหม
อร่อยสิ มะนาวสวนนี่ จี๊ดจ๊าดจับใจ
คอยดูว่าจะอร่อยหรือ ไม่อร่อย
อร่อยเคยไม่อร่อยไหมล่ะ
ถั่ว น่าจะได้ละสีได้ละ พอแค่นี้
แค่นั้นแหละแค่ ยานปรุง
กุ้งย่าง ปลาหมึกนอนรออยู่ในกะละมัง น้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องเคียง ไส้กรอก
อันนี้ย่างเนยนะคะย่างเนย หอมค่ะ เนื้อย่างเนยตลบอบอวนเลยค่ะกลิ่นโชยไปทั้งชายหาด อือหือ
อืม ปลาหมึกนี่ดีไม่เหนียว อ่าเหลือใช่ไหม
กุ้งสองตัวไม่เหลือนี่ปลาหมึกยังอยู่ในนี้อยู่
ย่างป่ะ อิ่มป่ะ
ย่าง
ฮะ
ไม่รู้อิ่มยังอ่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็
เก็บพรุ่งนี้ทอดกระเทียม
อิ่มแล้ว นั่งชิวๆริมทะเล เสียงคลื่นซัดสาด ไกลๆมองไม่เห็น มืด บรรยากาศดีมากเลย ที่หาด
อย่าแต่คงไม่ลืมเขานะ
ไม่ลืมเขาไม่ลืม
ไม่ลืมเขาไม่ลืมนะ
ไม่ลืมเขาเขาหลักอยู่แล้ว
เดี๋ยว
ทะเลรอง
พอติดใจทะเลก็ลืมเขาเลย
ไม่ลืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูบรรยากาศตอนเช้ากันนะ
เนาะ นี่ก็
ตอนนี้น่าจะ3 ทุ่มแล้ว
ไปอาบน้ำ
ไม่ได้อาบน้ำ
อากาศเริ่มหนาวแล้วเนี่ยลมทั้งคืนแน่เลย เดี๋ยวเก็บ ทุกอย่างลงตู้เย็น แล้วก็ไปอาบน้ำ ก็มาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้า ดูดวงอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้น จะเห็นเปล่าไม่รู้จะตื่นมาทันหรือเปล่าไม่รู้
อะไรยังไม่ทันเสียงคลื่นสาด ฝั่งโครมโครมอย่างเงี้ย
คงนอนไม่หลับเหรอ อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่
อรุณสวัสดิ์เช่นกัน
อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะยามเช้าหน้าเต็นท์ของเราเองค่ะ จะมีลมค่อนข้างแรงนิดนึง เมื่อคืนนอนหลับเป็นยังไงบ้างคะหลับไหม
หลับหลับตื่นตื่น
ทำไมอ่ะ
ลมแรงคลื่นแรง
ใช่ไหมคลื่นแรงมากอ่ะเหมือนอยู่ข้างๆหูเลย
คลื่นเหมือนอยู่ซัดข้างๆหูเลย แรงมาก
แต่โอเคนะรวมๆแล้วที่นี่โอเคเลย
ลมพัดทั้งคืนเย็นสบาย
ลมพัดทั้งคืนเย็น เนาะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะเราก็จะเตรียมตัวกลับแล้วนะคะเดี๋ยวก็เก็บเต็นท์อะไรเรียบร้อยก็จะกลับแล้วค่ะสำหรับหาด EOD ทริปนี้ของเรานะคะ ก็ประทับใจค่ะแล้วเราจะกลับมาอีกถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวเรากลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ
แดดไม่ร้อนแดดร้อนนะแต่ ลมพัดทั้งวันเย็นสบาย
เนาะ อากาศดี
เหมือนจะร้อนแต่มันก็ไม่ร้อน
เนาะ ริมทะเล
สำหรับทริปนี้ก็ แค่นี้
ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ